เมนูเจในวันนี้ครับต้องบอกว่าเรายังไม่มีชื่อฮะอยากให้ทุกคนช่วยกันตั้งชื่อให้หน่อยละกันเป็นเมนูที่ผสานความเป็นกาแฟลาเต้กับความเป็นมัทฉะผ่านนมอัลมอนด์แล้วก็เพิ่มความรักสุขภาพกับกราโนล่านั่นเองอย่างแรกก็จะเป็นตัวมัทฉะซึ่งวันนี้นะฮะเราใช้เป็นมัทฉะที่เป็น ceremony grade ด้วยอ่าเป็นเกรดพิธีชงชา
เสียดายอ่ะ
เสียดายหรอไม่ต้องเสียดายหรอกหรือว่าธรรมดา
คนอื่นก็ได้หาทำกินตามง่าย
จะใช้ตัวนี้แต่บอกธรรมดาได้ไหม
ๆเสียดายหนักกว่าเดิม
<laughs> โอเคอ่ะงั้นวันนี้เราใช้เป็นตัวมัทฉะนะครับตัวพรีเมียมตัวนี้เป็นอุจิมัทฉะจากเกียวโตเนาะดูดูสีดูสีดูสี
เสียดายโอ้ยแทบเรืองแสงแล้วนะ
เขียวมรกตมากนะครับสัก สามจุดห้า กรัมแล้วกันครับอันนี้ใช้น้ำร้อนอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้า องศาเนาะเพื่อคนมัทฉะก่อนประมาณ สามสิบมิลลิลิตร ครับแล้วก็คนส่วนประกอบทั้งหมดครับเวลาเราตีมัทฉะเนี่ยเราก็พยายามคนเป็นลักษณะแบบตัว เอ็ม อะวาดรูปอย่างเงี้ยเรื่อยๆเป็นการเพิ่มอากาศด้วยให้มัทฉะมันแบบเนื้อมันฟูขึ้นมาแล้วมันก็จะมีฟองครับซึ่งตอนนี้มันจะหอมมากเลย นี่พอมัทฉะละลายดีแล้วเนาะก็จะมีความเป็นแบบนี้ นี่ กาแฟอยู่ที่หนึ่งช็อตครับในการสกัดปริมาณก็ สามสิบมิลลิลิตร นะครับเติมนมนิดนึง อืม แล้วก็ใส่น้ำแข็งลงไป ใส่นมอัลมอนด์สัก แปดสิบถึงเก้าสิบมิลลิลิตร ครับแล้วก็ใช้เป็นช็อตกาแฟครับ ราดข้างบน อุ้ยมันจมแล้วอะ
ผสมเรียบร้อยแล้ว
ยัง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  เขาเรียกว่าไล่สี เออ
ปรับไม่มีถูกผิด
ใช่ไหม
มีแต่ถูกด่า
<laughs> อ่ะแล้วก็ใช้เป็นตัวกราโนล่าครับราดข้างบนแบบนี้ก็เสร็จแล้วครับกับเมนูที่มีชื่อว่า Almond Milk Latte Matcha and Granola ก็ไม่เลวนะเนี่ยชื่อนี้ นี่ฮะก็เสร็จแล้วครับ ก็ลองชิมดูเนาะ อืมโหข้างล่างอร่อยมากเลยอะ ข้างล่างมีความเป็นแบบมัทฉะแบบมีความเป็นสาหร่ายอูมามิอะแต่ว่าแก้วนี้ผมลืมอะไรไปอย่างรู้ไหม
นะฮะ
ความหวาน แต่ว่าแก้วนี้ถือว่าถ้าเกิดเป็นเมนูที่เราดื่มแบบเพียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ คนที่ไม่กินหวานอ่ะก็คืออร่อยเลยครับมันมีความแบบออกขมเล็กๆของความเป็นตัวมัทฉะเพียวอัลมอนด์เนี่ยมันก็จะมีความหวานในตัวอยู่แล้วความเป็นกาแฟช็อตเดียวกำลังดีถ้าสองช็อตเนี่ยผมเชื่อว่ามันจะไปกลบรสชาติของความเป็นมัทฉะแล้วก็เครื่องดื่มอื่นๆให้มันแบบมันน้อยลงอ่ะส่วนใครที่อยากจะได้ความหวานของเครื่องดื่มแก้วนี้ผมแนะนำว่าใช้เป็นไซรัปครับก็คือน้ำเชื่อมแบบละลายเร็วก็ได้ความหวานก็คิดว่าสัก สิบห้ามิลลิลิตร สำหรับหวานน้อยหรือ ยี่สิบมิลลิลิตร สำหรับหวานพอดีอีกอย่างหนึ่ง feeling การดื่มเนี่ยบวกกราโนล่าบวกอะไรไปเนี่ยมันก็ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยมันดีต่อสุขภาพแล้วก็ healthy มากๆนั่นเองครับและนี่ครับก็เป็นเครื่องดื่มที่ผสานด้วยมัทฉะ almond milk กาแฟแล้วก็กราโนล่าครับซึ่งก็ลงตัวมากๆลองทำตามดูครับรับรองว่าอร่อยแน่นอนครับ